รู้จักอาจารย์น๊อตตี้ศิษย์ปู่ใหญ่ อาจารย์ใบ้หวยชื่อดังที่หลายคนอยากรู้จัก สำหรับอาจารย์น๊อตตี้เป็นที่รู้จักในกลุ่มคนที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวง เนื่องจากก่อนหน้านี้ อาจารย์น๊อตตี้มักจะแนะแนวทางเลขเด็ดลงกลุ่ม เฟซบุ๊ก จนมีผู้ติดตามจำนวนมาก โดยจะให้หลายตัวเลขให้สมาชิกได้ไปเสี่ยงดวงกัน ซึ่งหลายคนก็สุ่มเลขไปเสี่ยงดวงจนบอกกันปากต่อปาก ว่าอาจารย์น๊อตตี้แนะแนวเลขเด็ดถูกมาแล้วหลายงวดติดกัน ทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในช่วงเวลาอันสั้น และยังเป็นเจ้าของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อต ตั้งอยู่ในบ้านโนนสามัคคี อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายในตำหนักมีรูปปั้นพญานาค ซึ่งแต่ละวันจะมีผู้คนเข้าไปกราบไหว้ขอพร ด้วยความศรัทธาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้อาจารย์น๊อตตี้ยังเป็นเจ้าของบริษัท บจก.น๊อตตี้อินเตอร์กรุ๊ป จำกัด มีเพจ เฟซบุ๊ก ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยว ใบ้เลขเด็ดซึ่งมีผู้ติดตามกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคน และยังทำธุรกิจน้ำปลาร้าอาจารย์น๊อตตี้อีกด้วย ทั้งนี้อาจารย์น๊อตตี้เคยได้เล่าด้วยว่าก่อนหน้าที่จะมาสร้างสำนักปู่ใหญ่ เคยไปรับจ้างเกี่ยวข้าว แล้วองค์พญานาคมาเข้าฝันบอกว่าถ้าอยากรวยให้มาสร้างรูปปั้น จึงขายบ้านแล้วมาสร้างรูปปั้นพญานาค สร้างตำหนักปู่ใหญ่บริเวณนี้ อีกทั้งเคยมีคนเคยทำนายไว้ว่าตัวเองจะมีชื่อเสียงตอนอายุ สามสิบ ปี ซึ่งก็เรียกว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาจริงๆ